ก็จริงๆแล้วเนี่ยว่าจะพูดตั้งแต่เก้าโมงเช้า
อืม
แต่ว่าเข้า YouTube ไม่ได้เพราะว่าปัญหาอยู่ที่ YouTube ก็เลยมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว เอาเป็นเรื่องที่มัน สนุกสนานหน่อยก็แล้วกันนะฮะแต่เดิมทีผมเองก็พอดี พูดจบแล้วผมต้องไปทำกายภาพบำบัด เพราะผมเจ็บหลังมาก นั่งรถเมื่อวานมันตกหลุม
อ๋อกระแทกเหรอ
นะฮะตกหลุมแล้วก็เป็นโรคหลังมานานแล้วนะฮะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากมายแต่งวดนี้มันเจ็บมากๆเลย นี่ต้องนั่งตัวตรงเลยนะเนี่ยผมไม่ให้เจ็บ ก็วันนี้ก็ จริงๆแล้วผมตั้งใจจะพูดเล็กๆน้อยๆเรื่องของคุณชัชชาติ ผมก็ได้ดูข้อมูลของคุณชัชชาติอย่างลึกซึ้งแล้วผมก็ สงสาร ผมไม่ได้สงสารคุณชัชชาติหรอก ผมสงสารพี่น้องที่ไปลงคะแนนเสียงเขาล้านสามแสนเสียง
อืม
ก็เหมือนกับสงสารคนที่ไปลงคะแนนให้เพื่อไทยให้ภูมิใจไทยโน่นนี่นั่นเพราะว่า สรุปลงมาแล้วเนี่ยก็พูดจาแล้วเดี๋ยวคนก็หมั่นไส้อีกอะ คนไทยไร้ปัญญา โง่เขลา เหลวไหล นะฮะภาพพจน์ที่ดีก็กลายเป็นว่าคนนี้ต้องดีแน่ หารู้ไหมว่าเบื้องหลังภาพพจน์แล้วมันมีแต่ความ สกปรกเลวร้าย ท่านผู้ชมถ้าจำได้แล้วถ้าเคยดูรายการผม จำได้หรือเปล่าที่ผมออกมา เล่นงานกระทรวงสาธารณสุขเละเทะไปหมดเลย จากการที่กระทรวงสาธารณสุขนั้น ตัดฟ้าทลายโจรออกจากบัญชีในการรักษาโควิด สิบเก้า ทั้งทั้งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
อืม
ซึ่งสมศักดิ์เทพสุทินก็มีตำนานเล็กๆน้อยๆจะเล่าให้ฟัง
อืม ครับ
งวดนี้เนี่ย เดิมทีเนี่ยก็จะไม่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีสาธารณสุขนะฮะ เพราะว่าแหล่งข่าวใกล้ชิดผมบอกว่าทักษิณจะไม่ให้ตำแหน่งเลย ปรากฏว่าสมศักดิ์เนี่ยใช้ความสนิทสนมกับเจ๊แดง
อ๋อ
ไป อ้อนวอนขอโน่นนี่นั่น ก็เลยมานั่ง อยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข พอนั่งที่กระทรวงสาธารณสุขตัวเองก็ออกฤทธิ์ออกเดชทันที นะฮะจากการที่ สมัยก่อนตัวเองเป็นคนที่โปรโมทฟ้าทลายโจร ให้เรือนจำทั่วประเทศ ซื้อมาสร้างมาปลูกมาเองเพื่อรักษานักโทษแล้วก็รักษาได้ผล มาวันนี้ เจอรายการไอ้พวกหมอกินค่าคอมมิชชั่นยาฝรั่ง ตัดฟ้าทลายโจรออกไปก็เลย เงียบ
อืม
เผลอๆตัวเองอาจจะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยนะผมก็ไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้นะแต่ว่าเป็นที่น่าสังเกต ยังนั่งคุยกับอาจารย์ปานเทพเมื่อกี้เลยว่ามัน ข้อดีของรายการฟ้าทลายโจรตรงที่ว่า หนึ่งประชาชนทั่วไป ยอมรับว่ายาฝรั่งมันมีค่าคอมมิชชั่นให้ เป็นที่ยอมรับกันละ คอมมิชชั่นมีหลายรูปหลายแบบ กับนักการเมืองกับหมอใหญ่บางคนอาจจะต้องจ่ายเป็นเงินสดโอนใส่บัญชีที่ต่างประเทศ
แล้วเหมือน
แต่กับหมอทั่วๆไป
เหมือนจะไม่มีใครเถียงประเด็นนี้เลยนะไม่มีใครโต้กลับเลย
ไม่ไม่มีใครเถียงเพราะว่าเขายอมรับกัน
ครับ
ประเด็นที่ เคยชินกันจำได้ไหมฮะบริษัทยา แม่งชอบจัดทัวร์ เที่ยวยุโรปสิบสี่วัน หมอพาลูกพาเมียไปได้หมดอันนั้นก็ค่าคอมมิชชั่นอีกแบบหนึ่ง นะแต่ว่าเป็นคอมมิชชั่นทางอ้อม เป็นโปรโมชั่นให้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณผมก็บอกปานเทพบอกว่ามัน รักษาใช้ฟ้าทลายโจรรักษามันแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ไอ้ยาบ้าบอคอแตกฟาวิพิราเวียเนี่ยทั้งเซ็ตเนี่ยมันคิด สี่พันแปดร้อย และใครได้เงินบ้างอ่ะได้กันหมดทุกคน นะฮะสามสิบบาทรักษาทุกโรคก็ได้ทุกโรงพยาบาลได้หมด แม่งคือขบวนการคอร์รัปชัน อย่างมหึมามโหฬารจากคนซึ่ง ซึ่งซึ่งควรจะมี ไอ คิว สูงแต่ไม่มี อี คิว เลยคือบรรดาพวกหมอ ท่านผู้ชมที่ดูรายการผมเนี่ยผมยังจำได้เลยมีช่วงที่ โรคระบาดเกิดขึ้นใหม่ๆเนี่ย เราไม่ยอมฉีดยาแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วหายากิน ก็มีคนมากระแนะกระแหนเราว่าคุณไม่เชื่อหมอแล้วคุณจะเชื่อหมาที่ไหน
อ๋อใช่
พอมาถึงวันนี้แล้วผมก็บอกว่าผมไม่เชื่อหมอแล้วผมเชื่อหมาดีกว่า เพราะหมานี่แม่งซื่อสัตย์กับหมอเยอะ ก็เลยเป็นตำนานที่มันที่จะต้องมาเล่าให้ฟังกันนิดหน่อย ส่วนคุณชัชชาตินั้นเนี่ย วันศุกร์นี้ก็รอฟังกันแล้วกัน ผมนึกไม่ถึง ผมพยายามมองเขาในแง่ดีนะว่า ไอ้การคอร์รัปชันของเขาเนี่ยจริงๆมีมากเลยนะ
อืม
แล้วไม่ได้มีเฉพาะชัชชาตินะมีมาตั้งแต่ยุคอัศวินขวัญเมือง
อืม
เพียงแต่มาถึงยุคชัชชาติแล้วมันราคามันเพิ่มขึ้นเยอะอย่างมหาศาลเลย
อืม
ข้อมูลผมมีเยอะมาก แต่ผมจะพยายามมองเขาในแง่ดีว่าเขาอ้างว่าเขาไม่รู้เรื่อง ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่า คนรอบตัวเขาจะเป็นตัวปัญหา เขาก็ตัดสินใจย้ายรองปลัดที่ดูแลเรื่องนี้ ไปดูแลอีกด้านหนึ่ง ผมก็บอกคล้ายๆเป็นการลงโทษแต่แม่งไม่ใช่ลงโทษหรอก ไปรับทรัพย์อีกด้านหนึ่งเพราะอีกด้านหนึ่งมันยิ่งใหญ่กว่า
อืม
ด้านนี้ก็คือพวกสิ่งแวดล้อม ควบคุมมลพิษทางตาอย่างเงี้ย มลภาวะทางตาอย่างเช่นอะไรบ้างท่านผู้ชม โฆษป้ายโฆษณา เต็มไปหมดไม่สังเกตหรือว่ายุคนี้กทมเนี่ยป้ายโฆษณาแม่งเยอะจริงๆขึ้นมาหมด
เต็มเมืองเลย
ทั้ง แอล อี ดี ทั้งโน่นทั้งนี่ แล้วขาใหญ่ที่สุดคือแพลน บี
อ่า
ผมไม่รู้ว่ามีอะไรข้อตกลงกับแพลน บี กันบ้างหรือเปล่า เพราะแพลน บี ก็ไม่ใช่ปกติธรรมดา นะฮะสมัยสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเป็นนายกเทศนายกสมาคมฟุตบอลไทย แพลน บี นี่ก็มีส่วนเกี่ยวข้อง นะฮะกับการที่ผูกขาดกับสมาคมฟุตบอลไทย นักการเมืองเนี่ย เชื่อถือไม่ได้อะ แต่ว่ามีนักการเมืองคนหนึ่งอายุมากแล้ว ผมจะเล่าตำนานให้ฟังนิดหนึ่ง จริงๆผมรักนักการเมืองคนนี้นะ แกเป็นคนที่ ดูแล้วเลอะเทอะ แต่เป็นคนน่ารักมาก พลเอกชวลิตยงใจยุทธปีนี้เก้าสิบกว่าแล้วที่เรียกเรียกว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่จิ๋ว นะฮะก็เป็นต้นคิดละของอีสานเขียว <coughs> ผมจำได้ดีเลย คือตอนนั้นเนี่ยพลเอกชวลิตท่านเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านกำลังจัดครม.อยู่ ตอนนั้นคนที่อาวุโสแล้วก็พลเอกชวลิตมองอยู่เนี่ยก็มีอยู่สองคน ทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่เลยคือท่านวันนอ วันโมฮัมหมัดนอมทา พลเอกชวลิตเอาวันนอเนี่ยไปนั่งกระทรวงศึกษา นะฮะ ก็ปรากฏว่าเพลินกระทรวงศึกษาเนี่ย คนที่อยากมานั่งคือสุขวิทย์รังสิตพล แล้วก็พอนั่งแล้วก็มีรายการขายคอมพิวเตอร์ ซื้อคอมพิวเตอร์แจกเด็ก คนที่มาวิ่งให้คุณสุขวิทย์ นั่งก็คือพันตรีมะปรางลูกสาวของสุขวิทย์ ซึ่งตอนนั้นก็เหมือนกับเป็นคนใกล้ชิดพี่จิ๋วพลเอกชวลิตยงใจยุทธ ทีนี้เราทำยังไงเลยพี่จิ๋วแกนึกไม่ออกว่าในเมื่อแกให้วันนอมานั่งกระทรวงศึกษาแล้ว ยังไม่ได้ประกาศนะฮะแต่ว่าเขารู้กันอยู่แล้ว แกก็เลยใช้ได้เลยแกเรื่องวิชามารนี่นะผมยังไม่เคยเจอใครเหนือพี่จิ๋วเลย แกก็ไปจัดทีมงาน ไประดมชาวพุทธมา เอ็น จี โอ ชาวพุทธพวกหน่วยปกป้องพุทธศาสนาโน่นนี่มาเดินขบวน บอกว่าให้มุสลิมเนี่ยมานั่ง กระทรวงศึกษาเนี่ยไม่ถูกต้องเพราะประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ แกก็เรียกบอกพี่วันนอบอกว่า วันนอเขาประท้วงวันนอนะ มานั่งคมนาคมดีกว่า นะฮะ วันนอก็ซื้อซื้อไม่ไม่ได้ซื่อบื้อก็คือเชื่อ ไม่อยากมีปัญหา ก็เลยไปนั่งคมนาคมแล้วก็ให้สุขวิทย์รังสิตพลเนี่ยมานั่งกระทรวงศึกษา ทีนี้ไอ้คมนาคมเนี่ยมันก็มีตำนาน คือพี่จิ๋วนี่แกเป็นคนที่รับปากคนง่าย แกรับปากเรื่องนี้ปั๊บ พรุ่งนี้ตื่นเช้าอีกวันหนึ่งแกเปลี่ยนแล้วเอาอีกคนหนึ่งมา ก่อนที่วันนอจะถูกย้ายจากกระทรวงศึกษาเนี่ยมานั่งอยู่ที่คมนาคมเนี่ย คนที่พี่จิ๋วเขาบอกเรียกตัวเขาไปพบเลย นะฮะให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกระทรวงคมนาคมคือวีระมุสิกพงศ์ตอนนั้น วีระเนี่ยผมกับผมสนิทกันมาก เขาดีอกดีใจมากออกมาจากห้องพี่จิ๋ว เขาประกาศเลี้ยงเลย เลี้ยงหมดทุกคน ปรากฏว่าวันประกาศกลายเป็น วันนอ วันโมฮัมหมัดนอมัทา วีระวันนั้นผมไม่รู้ว่าแกเป็นยังไงแต่ผมรู้แต่ว่า แกแทบไม่เป็นผู้เป็นคนเลยวันนั้น
อืม
ก็เลยมีมีรางวัลปลอบใจ ยังอยู่คมนาคมเหมือนกันแต่เป็นประธาน
บอร์ดรถไฟ
การรถไฟแห่งประเทศไทย นี่คือพี่จิ๋ว นะฮะแต่พี่จิ๋วเป็นคนที่เก่ง น่าเสียดายแกอายุเก้าสิบสี่แล้วก็ตามวัยแล้วครับ แต่สมัยที่แกพีคอยู่เนี่ยคนไม่เข้าใจ แกพีคตอนแกเป็นพันเอก ตอนแกพันเอกชวลิตยงใจยุทธเนี่ยแกเป็นทหารคนสนิทแล้วทำงานแทนป๋าเปรมทุกเรื่องเลยพลเอกเปรมติณสูลานนท์ นะฮะ ทำงานให้พลเอกเปรมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแกก็จะเป็นตัวประสานงานเพราะยศยศพันเอกนี่มันยังไม่มากเท่าไหร่นะ ใช่ไหมฮะ แกก็ต้องโค้งคำนับคนโน้นคนนี้นะฮะแกเป็นเป็นผู้อาวุโสน้อยแต่ว่าความที่แกรู้จักนักการเมืองพรรคการเมืองทุกพรรคทหารหมดทุกอย่าง แกก็เลยประสานงานให้พลเอกเปรมให้ตั้งรัฐบาลขึ้นมาได้ ใช่ไหมฮะ แล้วก็มีตำนานของของของพี่จิ๋วอีก ท่านผู้ชมรุ่นหลังๆเนี่ยอาจจะไม่รู้เรื่องการเมืองสมัยโบราณ สมัยก่อนเนี่ยพลเอกพล อาจารย์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ย ท่านเป็นคนที่ชอบกระแนะกระแหนและแดกดันพลเอกเปรม พี่จิ๋วนี่เขาเป็นคนสนิทพลเอกเปรมนะฮะ ก็คงจะต้องทำงานอะไรให้พลเอกเปรมนะ ก็เลยพาทหารไปบุกบ้านพี่จิ๋วซอยสวนพลู
หมู่บ้านคึกฤทธิ์
อ่าบ้าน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 คึกฤทธิ์ เป็นเรื่องเป็นราวกันไปเลยนะฮะจนกระทั่ง อาจารย์คึกฤทธิ์แกก็โชว์ความเป็นนักเลงเก๋า ก็คือว่าแกเอามาพูดอมตะวาจาซึ่งทุกคนจำได้หมดคือว่ากูไม่กลัวมึง แต่ท่านผู้ชมครับ พูดเพียงแค่นั้นก็จบละ ครั้งเดียวเองหลังจากนั้นไม่พูดอะไรอีกเลย เพราะว่าอาจารย์คึกฤทธิ์แกก็ตกอกตกใจเหมือนกันจู่ๆมามีทหารล้อมบ้านแกแล้วมาบุกเข้ามาในบ้านแกนะฮะ นี่ก็คือตำนานเล็กๆน้อยๆเรื่องการเมือง ก็ก่อนที่จะ นี่ก็กินเวลาเข้าไปประมาณสิบ สิบกว่านาทีแล้วเอาอีกสักนิดนึงอีกเรื่องหนึ่ง ท่านผู้ชมหลายคนคง รู้จักคุณบรรหารศิลปอาชาดี ยุคที่พลเอกชาติชายเนี่ยท่านเป็น นายกรัฐมนตรีเนี่ย <coughs> คุณบรรหารรู้สึกท่านท่านจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเรื่องนองนี้นะฮะ แต่ปัญหานี่ผมต้องเรียกเรียนให้ทราบนะเขาเป็นพ่อวราวุธ ศิลปอาชาและเป็นพ่อของคุณกัญจนาศิลปอาชา บรรหารเนี่ยเป็นคนทำงานเก่งทำงานเร็วมาก แล้วก็งานที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวมอบหมายให้ทำเนี่ยนะ บรรหารทำงานเร็วมาก เป็นที่พอพระราชฤทัยของพระเจ้าอยู่หัวมาก บรรหารเนี่ยอะไรก็ตามที่เป็นงานที่พระเจ้าอยู่หัวมอบหมายให้เนี่ยจะเสร็จทันทีทันทีทันทีไม่ล่าช้าเลยแม้แต่นิดเดียว ก็มีอยู่ในช่วงประชุมสภาเนี่ย ฝ่ายค้านออกมาโดยเฉพาะยิ่งพรรคประชาธิปัตย์ออกมาด่าการทำงานของพลเอกชาติชาย พลเอกชาติชายท่านสะกิดบรรหารบอกเฮ้ยเติ้ง คือเขามีฉายาว่าเติ้งเสี่ยวผิงตัวเตี้ย นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตำนานเรื่องบรรหารอีกเรื่องหนึ่ง เรื่อง โถปัสสาวะ พี่บรรหารเนี่ยเขาสุดยอดนะจะบอกรู้แกเป็นนักการเมืองเต็มตัวเลย คุณรู้ว่าแกทำอะไร แกเลื่อนตัวแกเองเนี่ยลงจากเก้าอี้ แล้วแกคลานสี่ตีน ไม่ให้คนเห็น ไม่ให้กล้องทีวีเห็น
มุดไป มุดมุดมุดไป
มุดไปข้างหลังเก้าอี้ แล้วแกไปที่ประธานสภาซึ่งเป็นคนของแกเป็นคนของพรรคแกกระตุกขากางเกงเฮ้ย
บุญเอื้อป่ะ
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วปิดประชุมปิดประชุมสภา การเมืองเขาเล่นกันอย่างนี้ฮะ แล้วตอนที่ตั้งตั้งตั้งรัฐบาลตอนนั้นเนี่ยเผอิญผมมีสมัยก่อนผมอยู่ที่ถนนสุโขทัยซอยหนึ่ง ก็มีอาจารย์โพคินพลกุลเฉลิมอยู่บำรุง แม้กระทั่งเนวินชิดชอบก็มาประชุมกันที่เขาเรียกว่าบ้านซอยสุโขทัย ก็ทีนี้บ้านผมเนี่ยพวกนี้พี่บรรหารก็มา มีวันหนึ่งผมก็เขานั่งคุยกันในบ้านผมก็นั่งอยู่ที่ศาลา นั่งสูบบุหรี่เล่นกับหมาผมอ่านหนังสือของผมไป พี่บรรหารก็เดินหัวยุ่งเลยตัวที่ ว่าไงพี่ เฮ้ยฮา มึงเปลี่ยนโถเยี่ยวหน่อยได้ไหมในบ้านทำไมพี่มันสูงไปว่ะกูกูเขย่งไม่ถึง ผมก็ ให้เขามาเปลี่ยนโถเยี่ยวในวันนั้นเลย เพราะหลังคือให้มันมีอันนึงเนี่ยเป็นของพี่บรรหารโดยเฉพาะ ติดป้ายด้วยนะฮะสำหรับบรรหารศิลปอาชา หลังจากนั้นแกก็มาเลยแกเออดีขอบใจไว้ขอบใจไว้ คือเรื่องราวที่มัน แต่นักการเมืองสมัยก่อนเขาไม่ได้โกรธอะไรนะ เขาเขามองพวกสื่อมวลชนเหมือนกับว่าเป็นน้องนุ่ง ผมจำได้มีอยู่ครั้งหนึ่งพี่บรรหารน่าจะเป็นนายกมั้งหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้ แกยกทีมมาเลยนะเพื่อมาเยือนหนังสือพิมพ์ผู้จัดการ จำได้ป่ะ มาพูดในนองว่าเออมีอะไรไหมโน่นนี่นั่นปัญหาประเทศชาติคือมาหาว่า บ้านเมืองมีปัญหาอยู่ที่ไหน คนที่พามาคือพี่หวัดสวัสดิ์หอรุ่งเรือง ซึ่งพี่หวัดกับพี่บรรหารนี่เขาสนิทกันมากเลยเขารักกันมากเขาค้าขายมาด้วยกัน ก็ปรากฏว่า พอแกนั่ง แกก็ถามผมเลยส่วนที่ว่าไงปัญหาบ้านเมืองไทย ท่านผู้ชม เรื่องความสัตย์จริงผมบอกพี่พี่เนี่ยคือตัวปัญหาใหญ่ของบ้านเมืองเรา <laughs> ทุกคนทีมบรรหารประชาเนี่ยนั่งอึ้งอึ้งกิมกี่เลยนะ ผมก็พูดออกไปแล้วแกหัวเราะแห่ แกไม่ว่าอะไรเลย ไม่ว่าเหมือนพี่จิ๋วอะสมัยที่แก ยังหนุ่มยังแน่นเล่นการเมืองอยู่แกจะชอบแวะมาเยี่ยมผม สนธิเป็นไงบ้าง ผมเออแกเรียกผมว่านาสนธิ ผมมาสบายดีพี่จิ๋ว ผมก็พูดอะไรบางอย่างออกไปบอกพี่ผมจะพูดอะไรตรงๆเลยมั้ยพี่ พี่อย่าโกรธผมนะ แกบอกเฮ้ยเอาเลยสนธิพูดไปเลย นะฮะ ผมก็บอกพี่พี่พี่รู้ว่าพี่เนี่ยตัวพี่เนี่ยก็คือ สุวรรณมาลีคชสารสืบพันธุ์ แต่ผมไม่ได้พูดแปลไปอย่างนั้นนะผมพูดตรงตัวเลยนะ แกหัวเราะกัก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 สนุกสนานเฮ้ยจริงเปล่าวะไอ้ห่าพี่ไม่ยังก็รู้ว่าพี่เป็นคนอย่างนั้นจริงๆบอกพี่ให้รู้ว่าพี่เป็นคนอย่างนั้นจริงๆพี่เลอะเทอะมาก แล้วพี่เนี่ยนะทำอะไรแล้วพี่ก็ลืมตลอดเวลา แล้ว ที่จะแนะนำพี่ไงบอกเอาพี่เอางี้แล้วกัน ก่อนออกจากบ้านพี่ยืนหน้ากระจกแล้วพี่มองหน้ากระจกแล้วพี่บอกว่าผมชื่อพลเอกชวลิตยงใจยุทธครับ แล้วพี่ก็ออกไปทำงานแกก็หัวเราะลั่นเลยตลอดเวลา พี่จิ๋วไม่เคยโกรธ สื่อมวลชนเลยแม้แต่นิดเดียว ทั้งทั้งที่คนเอาแกไปล่อไปเรียนไปโน่นไปนี่นะฮะ ความที่แกเป็นคนที่ไม่ได้ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อแกสมมติแกทำเรื่องนี้ไปแล้วเฮ้ยไม่ว่าเปลี่ยนแกเปลี่ยนใจวันรุ่งขึ้นเลย แกก็เลยไม่เป็นที่ชอบของพวกกลุ่มของคุณอนันต์ปัญญารชุน พวกนั้นก็เลยขยับที่จะไล่แกออก เรื่องของการลดค่าเงินบาท ซึ่งจริงๆไม่ใช่ความผิดของแกเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะ แล้วเบื้องหลังของการลดค่าเงินบาทเนี่ยคือ พี่จิ๋วเนี่ยเขาสนิทกับเติ้งเสี่ยวผิง นะฮะ ทำไมถึงสนิท เพราะพี่จิ๋วเนี่ยเขาผูกพันกับจีนมานานแล้ว ในยุคนั้นเนี่ย เวียดนามเนี่ย เวียดนามเหนือมายึดครองเวียดนามใต้ แล้วจะล้างแค้นประเทศไทย เพราะประเทศไทยเนี่ย ดันเอาอู่ตะเภาเป็นฐานฐานทัพ ที่จะให้เครื่องบิน บี ห้าสิบสอง เนี่ยบินเข้าไปถล่มเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ อาวุธที่อเมริกาทิ้งไว้ที่ไซ่ง่อนเต็มไปหมดเลย กองพลรถถังของเวียดนามตั้งไม่รู้เท่าไหร่จะประชิดแม่น้ำโขงเตรียมบุกเข้ามาแล้ว คือเอาแน่นอนแล้วตอนนั้น คาดคะเนว่าถ้าเข้ามาจริงๆเนี่ยไม่เกินเจ็ดวัน กองทัพเวียดนามยึดกรุงเทพได้แน่นอนที่สุด พี่จิ๋วเนี่ยบินด่วนเลย ไปเจอเติ้งเสี่ยวผิง ขอร้องให้ช่วย เติ้งเสี่ยวผิงก็ตัดสินใจ เพราะตอนนั้นจีนกับเวียดนามเนี่ยมีการ ไม่ถูกกันขบเหลี่ยมกัน ตรงชายแดนแถวแถวมณฑลกวางสี กับตอนเหนือของฮานอย ก็เลยคือยิงกันไปยิงกันมาปะทะเดี๋ยวทหารจีนปะทะเวียดนาม ก็เลยเกิดท่านผู้ชมครับสงครามสั่งสอนในปีนั้น ที่ประประเทศจีนเนี่ยตั้งกองทัพมาเอากองทัพทางกวางสีเนี่ยกวางตุ้งเนี่ยบุกเข้ามาในเวียดนามเวียดนามก็ยัน เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เวียดนามเนี่ยต้องเรียกกองพลรถถังตัวเองเนี่ย ที่ประชิดพรมแดนไทยกลับไปหมดเลย เพื่อไปสู้กับจีน ประเทศไทยเนี่ยรอดได้ก็เพราะว่าพี่จิ๋ว แต่คนไม่รู้ คนไม่รู้ แล้วตอนที่ประเทศไทยเนี่ยมันตกอับมาก เพราะเรื่องปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ไทยเนี่ยขาดเงินตราต่างประเทศ น้อยมาก พี่จิ๋วติดต่อไปที่เติ้งเสี่ยวผิงเติ้งเสี่ยวผิงก็บอกว่าให้ส่งทีมงานมาเลยต้องการเงินเท่าไหร่ ผมยังจำได้เลยสิริการเจริญดี ตอนนั้นรู้สึกเป็นผู้ช่วยผู้ว่ามั้งและทีมงานแบงค์ชาติไป พวกทีมงานของพี่จิ๋วก็ไปด้วย ปรากฏปัญหาอยู่ที่แบงค์ชาติ เพราะเขาถามบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยมีเงินตราต่างประเทศเหลืออยู่เท่าไหร่แม่งไม่ยอมบอก แม่งเหมือนวันนี้ไม่มีผิดเลย วันที่คุณไปถามท่านผู้ว่าเศรษฐพุฒิที่บอกว่าประเทศไทยฝากเงิน ฝากทองคำไว้ที่ประเทศไหนบ้างไม่ยอมพูด แล้วเมื่อไหร่จะเอาทองคำกลับมาก็ไม่ยอมพูดเหมือนกัน คุณจะไปขอเขาขอยืมเงินดอลลาร์เขาเพื่อเอามาอุดช่องโหว่ที่เราขาดเงินดอลลาร์ คุณก็ไม่บอก ก็แทนที่เขาเตรียมเงินเอาไว้ให้เราประมาณน่าจะเป็น หมื่นห้าพัน หรือ สองหมื่น ล้านดอลลาร์ตอนนั้นให้เรายืมไปก่อน ตกลงตกลงกันไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวเพราะเราไม่ยอมบอกความจริง เพราะฉะนั้นในความพินาศฉิบหายของประเทศไทยหลังจากนั้นนี่นะฮะ ส่วนหนึ่งก็คือ แบงค์ชาติ และคนที่เป็นที่ผมยังไม่ให้อภัยจนทุกวันนี้คือคุณสิริการเจริญดี นะนี่นี่ก็ตำนานเล็กๆน้อยๆเรื่องราวในอดีตที่เกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยอยากให้ท่านผู้ชม รับทราบไว้หน่อย วันนี้เอาแค่นี้ก่อนดีกว่าเล็กๆน้อยๆสนุกสนาน
ตอน ตอนนี้คนดูประมาณสองพันสี่ครับ
ครับ
ขอถามนิดนึงได้ไหมครับคุณไหนๆเพื่อให้ครบเซตเนี่ยคุณสนธิผ่านคนที่มาบ้านตั้งเยอะที่เป็นนักการเมืองระดับนายกรัฐมนตรี
ได้
เคยถูกทาบทามให้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไหมครับแล้วทำยังไงบ้าง
มี <coughs> ตอนนั้นเนี่ยผมสนิทกับไอ้โต้งมันไกรศักดิ์ชุนวัน ไอ้โต้งวันหนึ่งก็แวะมาหาผมที่บ้านบอกเฮ้ยที่ พ่อเขาบอกว่ามึงอยากเป็นรัฐมนตรีไหม มีตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังว่าง ผมบอกแล้วกูจะไปทำอะไร ก็ไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวเฮียมึงเป็นคนมีปัญญามึงทำงานได้ แต่อ่ะแม่งมีแต่ละ พ่อเขาขอสามสิบล้าน บอกเฮ้ยมึงไปไหนก็ไปตรงกูไม่มีตังค์หรอก นะฮะ แล้วท่านผู้ชมรู้ว่าใครได้ไป พ่อของอนุทินได้ไป ยินดีจ่ายเงินสามสิบล้าน นะฮะเพื่อตัวเองจะได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการการกระทรวงการคลังนี่คือของจริงของแท้นะผู้ชม หลังนั้นแล้วผมไม่ได้โยนผมไม่เคยยุ่งเรื่องการเมือง จะเชิญผมไปเป็นจริงๆแล้วถึงไม่ต้องเสียเงินผมก็ไม่ไป
อืม
เพราะผมเป็นคนที่ตรงไปตรงมาพูดจาไม่เข้าหูคน แต่ถ้าคนคบกับผมแล้วจะชอบผม มีคุณปานเทพถามผมว่าเรื่องตาผม นะ คือตาผมทางซ้ายเนี่ยมันขุ่น จริงๆผมตาบอดไปแล้วตาซ้าย ท่านผู้ชมครับผมเป็นต้อหิน ต้อหินเนี่ยภาษาอังกฤษก็เรียกกลอโคมา ตาขวาเป็นต้อกระจกเขาเรียกแคตาแรค ผมไปตาบอดในเรือนจำเพราะอะไรไหม เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยผมเป็นโรคตาผมต้องไปรักษาตา ผมถูกไอ้ผู้มีอำนาจคนหนึ่ง นะ ยศพลตำรวจเอก ตระกูลมันเป็นทหาร บังคับให้กรมราชทัณฑ์เนี่ย ให้จับตาดูผมจะไปรักษาตัวข้างนอกก็ไม่ให้ออกไป อย่าให้อย่าให้รู้เลยว่าใครแต่ท่านผู้ชมคงจะเดาออกว่าแม่งคือใคร
อืม
นะ ผมก็เลยไม่ได้รับการรักษาได้ทันท่วงที นะแต่ว่าต้อหินเนี่ยเวลามันเป็นแล้วเนี่ยมันไม่หาย
อืม
ต้องหยอดตาตลอดชีวิตแต่อย่างน้อยที่สุดมันก็ยังพอเห็นได้เลือนๆรางๆนี่ผมไม่เลย ก็เลยไปบอดอยู่ในคุก
โอ้
เพราะไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย
อ๋อ
ไม่เป็นไรช่างมันมันก็กำลังรับเวรรับกรรมของมันอยู่แล้วตอนนี้
คือเท่ากับตอนนี้มองเห็นอยู่ข้าง
มองเห็นแต่ข้างขวาข้างเดียวนะ
ข้างขวาข้างเดียว
แล้วตาขวาเนี่ย ตาขวาที่ผ่าตัดมาก็คือหมอปริน โรงพยาบาลจุฬา นะเพราะว่าเป็นต้อต้อกระจกแล้วก็ ผมก็ทำเรื่องไปจนถึงโรงพยาบาลตำรวจตอนนั้นรักษาอะไรต้องไปโรงพยาบาลตำรวจ คุณคุณหมอเอ่อ พวงพกาหรืออะไรเนี่ยนะท่านเป็นหมอหมอตา ท่านก็บอกว่าถ้าจะรักษาต้อหินดูแลต้อหินเนี่ยท่านไม่ชำนาญ ท่านแนะนำอาจารย์ปริน อาจารย์ปรินนี่เป็นอาจารย์หมอที่ หมอตาที่น่าจะพูดได้วันอันดับหนึ่งของอาเซียนเลย มีชื่อเสียงมาก ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคน ล้วนแล้วแต่รักษาอาจารย์ปรินทั้งสิ้น อาจารย์ปรินนี่เวลานัดท่านเนี่ย คนไข้ใหม่เนี่ยต้องรอหกเดือน เพื่อนผมโชคดีมีผมมีพี่ชาย ซึ่งเป็นหมอ นายแพทย์ศักดิ์ชัยลิ้มทองกุลเนี่ย ท่านก็เคยอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาท่านอดีตท่านเคยเป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาตอนนั้น ท่านก็เป็นอาจารย์ของหมอปริน ท่านก็เลยไปช่วยนัดให้ ก็เลยได้ อาจารย์หมอปรินท่านก็เลย รับนัดผม แล้วท่านก็ตรวจท่านก็รักษา ตาที่บอดแล้วซึ่งรักษาคือไม่ให้มันไม่ให้มันเน่าเฟะ นะฮะมีทุกวันนี้ยังหยอดตาอยู่ตลอดเวลานะฮะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน ส่วนตาขวาท่านก็จัดการผ่าให้ อาจารย์ปรินแกเก่งขนาดไหนนะ แกเช็คเช็คบอกเอา งวดหน้าวันเท่านี้ให้ออกมาจากเรือนจำมาผ่าตา เข้าไปในห้อง แกผ่าไปด้วยแกก็ร้องเพลงไปด้วย ไม่ถึงสิบนาทีก็บอกเสร็จแล้วคุณสนธิ เสร็จแล้วคุณสนธินะฮะก็เลยทำให้ใช้ตาขวาได้แล้วก็รักษาต้นต้อกระจกได้ ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ก็วันนี้เอาแค่นี้ก่อนดีกว่าท่านผู้ชม เพราะว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ผมปัญหาอยู่ที่ YouTube มันเข้าไม่ได้ จริงๆวันนี้ตั้งใจจะพูดให้ฟังประมาณสี่สิบห้านาทีถึงห้าสิบนาที มีเรื่องราวที่อยากจะเล่าให้ฟังอีกเยอะแยะไปหมด นะฮะเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชม
ครับแฟนๆบอกว่าชอบรายการอย่างนี้มากอยากให้จัดบ่อยๆ เหมือนกับปู่สอนหลานหลังอาหารเช้า บางคนบอกว่า ไม่เคยฟังตำนานพี่จิ๋วมาก่อนไม่นึกว่าจะมี <laughs> ตำนานอย่างนี้เกิดขึ้น
ว่าไม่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 ผมไม่รู้ว่าท่านเข้าใจหรือยังคำว่า สุวรรณมาลี คชสารสืบพันธุ์
ค่อยๆแปลไป
เดี๋ยวมีคนเฉลย
ค่อยๆแปล
ค่อยๆแปลไปนะฮะแปลแปลทีละตัวสุวรรณมาลีคือดอกไม้ดอกทอง นะฮะ
คชศาสตร์
คชสารคือช้าง สืบพันธุ์แปลว่าอะไร นะฮะ ผมว่างวดหน้าหรืออาจจะพรุ่งนี้ก็ได้ผมอาจจะพูดเรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย
อืม
ประสบการณ์ในชีวิตผม
อืม
นะฮะเหมือนปู่ที่สอนหลานเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ฟังว่าประสบการณ์ที่ผมเจอเจออะไรบ้าง มีอีกไหมฮะไม่มีเลยฮะ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วครับ
โอเค
โอเคครับ
โอเคครับสวัสดีครับ